หิมะสีขาวเปล่งประกายในราตรีไม่ค่อยมีรอยเท้ายามที่มอง ไม่มีแดนอ้างว้างไรผู้คน เพียงแค่เรานี้ที่ครอบครอง มีกายุซ่อนอยู่ภายในหมุนวนเวียนว่าย และเท่าไร ฉันห้ามไม่ได้ อย่าเปิดใจไปอย่าให้เขาเห็นอย่าดูเป็นดีอย่าก็ซ่อนที่เป็นปกปิดใจใจ ให้เขารู้
ไม่ชอบคน
สุดท้ายก็รู้ เดี๋ยว เมื่อจะเก็บอีกต่อไป ออกมา อย่าเสีย อย่าใจ